ถ้าสมมุติว่าเขาเขาพยายามต่อบล็อกขึ้นมาอยู่ แล้วบล็อกมันล้มลงไปนะคะ เอ่อคือเขาเพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มใหม่เพิ่งทำใหม่ แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วอยู่ดีๆมันล้มนะคะ เราจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้แค่นี้เอง ไม่ใช่นะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องสะท้อนความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นที่ลูกรู้สึก อุ้ย อุ้ยมันล้มแล้ว อุ้ย กว่าจะต่อได้เนอะยากจังเลย มาเราช่วยกันแม่ช่วยนะ โอ้ยมันล้ม เสียใจใช่ไหมแม่รู้เสียใจเนาะลูกเนาะเสียใจมากเลย มาเราช่วยกันเนาะเราทำใหม่เนาะนะคะ ต่อใหม่อยากต่อแบบไหนดีมาออกแบบด้วยกันนะคะหนึ่งให้ สะท้อนอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆด้วยคำศัพท์ด้วยเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกจริงขณะนั้นๆเพราะว่าเวลาที่น้องร้องไห้เสียใจน่ะ ความรู้สึกมันจะปะปนกันไปหมดเลยนะทั้งเสียใจทั้งโกรธทั้งแบบว่า ท้อแท้สิ้นหวังอะไรเหล่านี้นะคะแต่ว่าเราใช้คำคำศัพท์ง่ายๆเนาะเสียใจ โกรธเลย แย่จังเลยทำไม่ได้เลยโอเคโอเคเรามาเริ่มกันใหม่นะคะเนี่ยความรู้สึกสิ่งแรกจึงต้องมาเลยปึ้งเลย ความรู้สึกของลูกที่เกิดขึ้นณเวลานั้นๆแล้วปึ้งสองคือ เรามาช่วยกัน เรามาเริ่มกันใหม่ มา เราทำใหม่ได้เรามาแก้ไขได้อันที่สองถึงจะเป็นกำลังใจนะคะถึงจะเป็นการสอนเล็กๆน้อยๆสอดแทรกเข้ามา อันที่สามชมเมื่อทำได้ดีนั่นไงเห็นไหมทำได้แล้วอืม เดี๋ยวทำใหม่ได้เลยถ้าล้มแล้วเราก็ทำใหม่ได้เราก็ออกแบบใหม่ได้นะลูกมีสมาธิมากๆเลยลูกมีความพยายามมากๆเลยนะคะการชมต้อง เสกคาถาเข้าไปด้วยนะคะเสกคาถาว่า เราอยากได้อะไรอ่ะเราอยากได้คำว่าสมาธิเหรออยากให้ลูกเข้าใจคำว่าสมาธิเหรอหรืออยากให้ลูกเข้าใจคำว่ามีความพยายามนะคะเราก็ใช้คำนั้นเนาะจะทำให้เด็กเข้าใจได้ดีขึ้นแล้วเสียงของเราเนี่ยจะก้องอยู่ในหูเขาไม่ใช่ก้องวันเดียวนะจะก้องไปในหูลูกทุกๆครั้งที่ลูกเจอปัญหา เสียงนี้แหละเสียงวิเศษของเราเนี่ยแหละเสียงที่เราเสกคาถาให้ลูกนี่แหละจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
แม่ป้าแหม่ม
รายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ไป คะ ใส่ไม่ได้มา